Hello.
Hello, hello, my friend. Bon afternoon, bon
Good afternoon.
Thursday, good afternoon, <laughs> bon Thursday afternoon. สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋ามาทานอาหารกับเจ๊แมวจ้ะอาหารร้านอาหารก็เสร็จแล้วจ้าวันนี้
Yeah.
Today have riso with paprika and a little bit chili.
Yeah.
อันนี้ของสามีจ้ะแมวเอาราดจานไปเลยกับข้าวจ้ะ After have insalata verdura e con cavolo
Surely.
bianco fiore and ดอกผักดอกคะน้าจ้ะ
Cauliflower in English.
แล้วก็ผัดแล้วเต้าหู้what name
It's a who.
เต้าหู้แล้วก็เลย
Tofu.
จ้ะ tofu ผัดเต้าหู้กับโปล ผัดของคล้ายๆต้นหอมมาจากที่รักจ๋ามาทานกันเนอะอร่อยอร่อยเยี่ยมเยี่ยม
Mm-hmm.
Bon appétit ก็ bon appétit
Buon appetito, ti amo.
มาทานจ้าเพื่อนๆจ๋าอร่อยจ้ะย้ำแยมขอให้เพื่อนๆมีความสุขในวันนี้ด้วยเนอะเพื่อนๆจ๋าให้ enjoy happy your life today stay good แล้วก็มีเนี่ยจ้ะของแม่ก็ตำแตงจ้ะแตงก็ใส่น้ำปลาร้านะ I have good or not มันเลย
Yes, good.
Too much salt or not?
No.
แค่
Mm.
แล้วก็มีผัดพริกหยวกเนี่ยจ้ะเอาต้นหอม ผัดพริกหยวกกับปลาข้างเหลืองปลาอัดเนี่ยจ้ะปลาเขาเรียกปลาอะไรอะปลาขูดจ้ะเดี๋ยวแมวกระดาษตัวเนอร์ที่รักจ้ะโอเค not มันไม่มี
Yes. Everything fine. Yeah.
Little bit chili.
Mm-hmm. Ah.
ขอให้มีความสุขกันมากๆเนอะเพื่อนจ้ะสำหรับวันนี้ รักเพื่อนๆทุกคนจ้ะมาทานอาหารกับหนูแมวเนอะนี่อร่อยจ้ะข้าวกับผัดพริกปลาหยวก ผัดพริกปลาข้างเหลืองกับพริกหยวกจ้ะโอเคมั้ย
Mm.
อร่อยจ้ะแครสอาหารเพื่อสุขภาพจ้ะ Cress good for
Mm-hmm.
yourself only in salad ไม่ฟีดจริงๆจ้ะเพื่อนๆจ๋าโชคดีโชคดีจ้ะ
Ja. Ginger.
Cheers Cheers.
Cheers.
ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกคนเนอะ Happy happy enjoy your life today please for Mel for my husband love you on the moon to my friend okay
Mm-hmm. Mm-hmm.
Here no you can put the oil olive if you want มันเลย
Yeah. I have put already.
สามีชอบทานน้ำมันมะกอก
Mm-hmm.
เท้าแมวเย็นจะขอไปใส่ถุงเท้าก่อนนะเพื่อนๆจ้ะ My foot very cold.
Mm-hmm.
I tell my friend I go take the car.
Yeah. Mm. Very good.
หนาวจะหนาวหนาว
Mm.
หนาวจ้ะที่รักจ๋าใส่กางเกงแล้วก็ใส่ถุงเท้าด้วยจ้ะ
Mm.
กางเกงขายาวจ้ะเนี่ยเมื่อกี้ใส่กางเกงขาสั้น ตอนนี้กางเกงขายาว Make เลย I don't know name English I no can say <laughs> what name English
Stocking.
ฮะ
Stocking session.
Stocking เดี๋ยวแมวไปเอาเสื้อใส่ก่อนเนอะหนาวอีกแล้ว Take jacket because the cold here.
Mm-hmm.
Everything cold today mama
Yeah. It's a cold day, a rainy day.
หนาวหนาวจ้าที่รักจ๋าแขนเขินเย็นหมดละ <laughs> หนาวจ้ะขอโทษทีใส่เสื้อก่อน <laughs> เพราะว่าอากาศที่นี่หนาวจ้ะ today a little bit cold away ลงมันเลย
Yeah.
ดีหน่อย
Yeah.
วันนี้อากาศหนาวหน่อยจ้ะขอโทษที่รักจ๋า
Mm-hmm.
อากาศหนาวมาทานกันเจ๊แมวจ้ะหิวข้าวเดี๋ยวเลยยำยำมั้งเนาะ
Yes, good.
Love you love you มูลิมิ
Yeah,
ต้นมันเลยครับ
Mm-hmm.
อะไรเหรอ
I don't have any bone.
หัวหอมชิ้นใหญ่หน่อยจ้ะวันนี้ยำแตงกวาที่รักอย่างนะคะอืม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  Only in salad.
Yeah.
Okay.
Good, good.
มาทานกันจ้ะเพื่อนจ้ะ อร่อย เฮ้ยเหนียว
Mhm.
Crack a little bit chili.
Uh-huh. Okay.
ยำแตงกวาเผ็ดหน่อยจ้ะ เค็มเปรี้ยว A little bit strong แซ่บแซ่บ
Mhm.
Strong แซ่บแซ่บยำแตงกวาจ้ะ
Okay. I know I know before. <laughs>
<laughs> ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวจ้ะ มาทานกันจ้ะเพื่อนจ้ะอร่อย กูดนะ
Mhm.
อันนี้มะเขือต้มจ้ะ Aubergine
Mhm.
Boy A little bit soft but okay.
Mhm.
โอเคมูลมิว
Yes, yes.
Very sweet เนี่ย
Mhm.
มะเขือต้มจ้ะ กิน ทานมือก็ได้จะกินมือก็ได้ อันไหนสะดวก I can make hand no problem.
No.
หนาวมากๆจ้ะวันนี้ อากาศเปลี่ยนแปลงจ้ะ Open little bit นะ
Mhm.
I open ดีละเดี๋ยวแม่ไปเปิดหน้าต่างแป๊บนะเพื่อนๆจ้ะ
First close the other side. Close the
Hello, you open.
here.
Open personally.
Yeah. Come and sit down.
บอกให้สามีเปิดหน้าต่างจ้ะเพราะว่า อากาศก็เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนจ้ะ ให้มีอากาศเข้าในบ้านหน่อย คิวมัน มาทานข้าวกันก่อนที่รักค่ะ
Mhm.
อร่อยอร่อย โอเค
Yeah.
จริงๆไม่เลิก จริง
Mhm.
โชคดีจ้ะเพื่อนๆจ้ะชีส What say cheese?
Cheers.
Salute.
Salute, salute.
Vodka Sante.
What can sante?
For your health.
<laughs> What can sante? Ding ding.
Mm-hmm.
<laughs> Questo Chinese what is sante?
No, no French. <laughs>
ฝรั่งเศสจ้ะ
In Chinese, you say ching ching, same in Italy. Or you say gambai. But gambai is dangerous because it means bottom up.
แนวไม่รู้อะไรกำบาย <laughs> มาทานกันจนเพื่อนจะหิวข้าวจน Very good.
Mm-hmm.
Today very hungry.
Yeah.
<laughs> But stay long.
Mm-hmm.
Shopping and make food.
Yeah.
Then แครอทนั่นนี่
Yes, very good.
เดินไปตลาด กลับมาก็ทำกับข้าว Go shopping, come home and food.
Mm-hmm.
Near to house.
Yeah.
Now very hungry.
Mm-hmm.
มาทานกันจนเพื่อนๆอร่อย วันนี้ไม่พูดเยอะจะทานอย่างเดียวที่รักจ๋า Today no talk too much, just eat because hungry.
Mm-hmm.
<laughs> อร่อยอร่อย
Today we don't meet anyone in market. Angelo no come. No show. <laughs>
สามีบอกว่าเพื่อนไม่ได้มาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ คนข้างบ้านจะชื่ออานจังวันนี้เขาไม่ได้มาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตสงสัยฝนตก I think because rain.
Wow. Maybe he come before us and go home early.
<laughs> Go on and say hello, hello, hello. <laughs> After go home <laughs> again.
Mm-hmm.
โอเคจ้าเพื่อนๆจ๋ามาทานกับเจ๊แมวเนอะอร่อยอร่อย Very yum yum.
Yeah.
Today go shopping, no have too much people because rain. No rain but no road.
Yeah. Also windy.
อืม
Also a little bit wind, so not so warm.
มีลมเย็นจ้ะวันนี้เย็นเพื่อนเพื่อนไม่ได้เจอเพื่อนข้างบ้านจ้ะ ชื่ออาร์มจิโร่ กับเมียเขาจ้ะ เขาคงได้ออกมา คือ he come or he not come I know sure.
Ah, yeah, sure, he has been there.
สามีบอกว่าคิดว่าไปแต่คงจะแบบว่าอากาศไม่ดีก็ไม่อยากอยู่นานไง Because no have good work so he no want to stay อืม
I don't know. Maybe just stay the other end.
พี่ ทานกันจะ เพื่อน
You don't know.
อร่อยอร่อยจ้ะหนูแมววันนี้หิวมากๆจ้ะเจ๊แมว <laughs> Today very hungry.
Yeah. Good, good, good.
โอเคจ้ะเพื่อนๆจ๋า มาทานกับเจ๊แมวเนอะขอให้ Happy enjoy today my friend enjoy on the work enjoy with family enjoy with husband wife enjoy relax enjoy take care good yourself love you love you my friend take care good yourself on the moon my friend I Mel with the husband Nin love you on the moon my friend give big heart for everybody take care good yourself take care baby take care family take care friend everybody.
Thank you, thank you.
ขอบ คุณ
Take good care.
ขอบคุณมาก จ้าเพื่อนๆจ๋ารักเพื่อนๆทุกคนทั่วโลกจ้ะ
Ciao, friend.
ดูแลตัวเองด้วยเนอะเพื่อนๆจ๋า ดูแลครอบครัวดูแลสามีดูแล ทุกคนเพื่อนๆทั่วโลกแมวให้หัวใจใหญ่ๆเลยจ้ะแล้วก็สามีด้วยจ้ะที่รักจ๋า รักเพื่อนๆทุกคนจ้ะ love you love you my friend. โอเค thank you.